จะรถจริง
โปรดทราบ ขณะนี้ขบวนรถด่วนเลขที่ แปด สาม ปลายทางตรังพร้อมให้บริการแล้วที่ชานชาลาหมายเลขแปด ผู้โดยสารสามารถผ่านประตูอัตโนมัติเพื่อขึ้นขบวนรถได้ที่ทาง
ของพี่แตนอ่ะเออของนาวินกับของพี่แตนมันอยู่ในโทรศัพท์ไงบ๊ายบาย
สแกนที่เครื่องอ่านก่อนผ่านประตูขอบคุณครับ Attention please. The express train number eight three two is ready for boarding at platform number eight. Passengers can board the train at Usher Gate E platform
นาวินไป
There is automatic and automatic gate authority. Thank you.
บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอให้ขึ้นก่อน
ผู้โดยสารท่านใดสะดวกบันไดเลื่อนนะครับ แข็งแรงบันไดเลื่อนซ้ายมือขวามือมีนะครับ ไม่ต้องรอลิฟต์นานก็ได้นะครับ ผู้ชายแข็งแรงขึ้นบันไดเลื่อนได้นะครับ
<laughs> ไม่นานมันขึ้นไปส่งแป๊บเดียว
ตีตื่นแล้ว ยกกล้องหลังที่เลย
มันขึ้นไปส่ง
ตีตื่นแล้ว มาเลยนะ
อืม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  ใช่บ๊ายบายไปแล้ว